เบื้องต้น พบข้อมูลบ่งชี้ ว่ามีผู้ถูกหลอกลวงไปทำงานที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ทางฝั่งเมียวดี อาจเข้าข่ายเป็นการค้ามนุษย์จำนวนมาก ปรากฏว่ามี ข้อบ่งชี้ว่า สมัครใจไปเพียงสองรายหรือสามรายนะครับ ผมได้สั่งการนะครับให้ผู้การตำรวจไซเบอร์สี่ท่านพลตำรวจตรีกิตตะ นำกำลัง ชุดปฏิบัติการ รวมแล้วห้าสิบนาย ไปปฏิบัติการร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ด่านหน้านะครับเพื่อ รวบรวมข้อมูลการกระทำความผิดของกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์และจัดเก็บข้อมูลโทรศัพท์มือถืออุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งหลังจาก ผ่านกระบวนการ เอ็น อาร์ เอ็ม คัดกรองซักถามโดยละเอียด และจัดเก็บพยานหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์แล้ว ผมได้รับรายงานว่าเบื้องต้น พบข้อมูลบ่งชี้ ว่ามีผู้ถูกหลอกลวงไปทำงานที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ทางฝั่งเมียวดีอาจเข้าข่ายเป็นการค้ามนุษย์จำนวนมากปรากฏว่ามี ข้อบ่งชี้ว่า สมัครใจไปเพียงสองรายหรือสามรายนะครับเป็นจำนวนน้อยนะครับตัวเลขก็ยังไม่ขอยืนยันแล้วกันแต่จำนวนน้อยนะครับ ในส่วนของพยานหลักฐานที่จัดเก็บได้ มีข้อมูลหมายเลขอีมี่ หมายเลขโทรศัพท์จำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดหมายเลข และจัดเก็บข้อมูล ที่จัดเก็บอยู่ในโทรศัพท์ของผู้ที่ข้ามแดนกลับมา จัดเก็บได้จำนวนสามสิบห้าเครื่อง ในส่วนนี้นะครับเราจะนำมาตรวจพิสูจน์ วิเคราะห์อย่างละเอียดเพื่อหารูปแบบในการหลอกลวงของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เพื่อหาพยานหลักฐาน ว่าจะดำเนินคดีความผิดอื่นกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และผู้เกี่ยวข้องในครั้งนี้เพิ่มเติมได้หรือไม่อย่างไร ไม่ว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี้ จะก่ออาชญากรรมกับพี่น้องประชาชนประเทศใด แม้ว่าจะไม่มีผู้เสียหายเป็นคนไทย หรือแม้ว่า ผู้ที่ไปทำงานที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ จะสมัครใจไปก็ตาม เราก็จะรวบรวมพยานหลักฐาน หากพบว่าเข้าข่าย องค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ เราจะดำเนินคดีในข้อหานี้ กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และผู้เกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นข้อหา ที่มีโทษสถานหนักตอนนี้ผมขออนุญาตยังไม่ยืนยันตัวเลขนะครับคงจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับอันนี้ได้จากการประสานการปฏิบัติที่เราไปร่วมจัดเก็บข้อมูล นะครับรายละเอียดเกี่ยวกับจำนวนคนและชาติเดี๋ยวขออนุญาตให้ หน่วยงานในพื้นที่นะครับได้ชี้แจงนะครับเราจะปฏิบัติการทุกรูปแบบ พยายามหาพยานหลักฐานทุกรูปแบบที่จะดำเนินคดีนะครับหาก เขาหลุดรอดในคดีเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ นะครับ ถ้าเราพบพยานหลักฐานเราก็สามารถดำเนินคดีเขาในข้อหาองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติซึ่งเป็นข้อหาหนักเช่นเดียวกันได้นะครับเพราะฉะนั้นผมยืนยันว่า เราทุ่มเทในการทำงานในเรื่องนี้อย่างจริงใจและจริงใจครับ
นั่นหมายความว่า สองร้อยหกสิบ คนนี้ถ้าไม่พบการกระทำความผิดหรือว่าเป็นเหยื่อ ส่วนที่เป็นเหยื่อก็ต้องนำเข้าเข้าสู่กระบวนการตมในการรับส่งกลับประเทศ
ตามกฎหมายคนเข้าเมืองนะครับ ถ้ากรณีเป็นเหยื่อเนี่ยจะยกเว้นนะครับในการดำเนินคดี ในบางข้อหาเช่นเกี่ยวกับกฎหมายตรวจคนเข้าเมืองก็จะไม่มีการดำเนินคดีกับผู้ที่ผ่านกระบวนการแล้วพิสูจน์ว่าเป็นเหยื่อมีข้อบ่งชี้ว่าเป็นเหยื่อนะครับมีข้อบ่งชี้ว่าอาจเข้าข่ายการกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์ ส่วนผู้ที่สมัครใจไปบางรายตามที่ผมนำเรียนให้ทราบเนี่ย ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ